สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel NumfonGypsy เพจดวงดาวชีวิตความรัก และขอขอบคุณท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้นะคะ คลิปนี้เป็นข้อความจากไพ่ถึงคนเกิดวันอังคารนะคะ ก็เป็นพลังงานที่อยากบอกถึงทิศทาง แล้วก็เรื่องราวที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบนี้แม่หมอจะเปลี่ยนวิธีการวางไพ่นะ จะกลับไปดูเป็นแบบสิบใบนะคะ เน้นว่าปัญหาที่คุณจะต้องเจอคืออะไร แล้วก็ทางแก้คืออะไรมากกว่าที่จะเน้นเรื่องความรักเนาะ เอาละ เพราะว่าเศรษฐกิจยุคนี้ ภาวะยุคนี้ ความรักควรจะวางไว้ก่อนนะ กลับมาแก้ปัญหาชีวิตกันก่อนเนาะ อ่ะ แบบสิบใบนะคะ เลือกไพ่กันก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ เอาละ เปิดไพ่แล้วนะคะ ก็ได้เป็นแบบนี้เลย ไพ่ประจำตัวนะ ได้เป็น เอ่อ สิบไม้เท้า ประกบด้วยคิงเหรียญ ถ้าดูจากรอบๆตัว ได้ Major Arcana หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบ ว้าว ครึ่งๆเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นเดือนที่ เอ่อ พลังงานดีมาก จะมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ตอนนี้อังคารลอยอยู่ในราศีเมษนะคะ เป็นเกษตร อังคารกลับเข้าบ้านนะ อืม แล้วก็ทำมุมที่ดีกับดาวอาทิตย์ด้วย เพราะว่าอาทิตย์ตอนนี้ก็อยู่ราศีสิงห์ เขาทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เออ ก็จะ เอ่อ เกิดอะไรใหม่ๆในชีวิต เป็นอะไรเกื้อหนุนกันน่ะ แล้วงานที่คุณทำเนี่ย เนี่ย สิบไม้เท้ามันหมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องผ่านการลงมือทำด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สุดความสามารถของคุณน่ะ ภาระที่แบกเกินตัว เหน็ดเหนื่อย หนักหนามากกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่เป็นความสำเร็จที่ดีเพราะว่าประกบด้วยมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุน เห็นไหม มีรอบตัวเลยนะ เป็น อ่า เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนวันอังคารนะ แม้ว่าจะมีแฮงแมนเข้ามา กำลังมองว่า อ่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันต้องใช้ความอดทน การเสียสละตนเองนะคะ เพื่อ เพื่อรอความ เอ่อ สิ่งที่มุ่งหวัง มันอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะต้องยอมลำบาก อาจจะต้องใช้เสียสละตนเองเพื่อสิ่งที่คาดหวังที่ที่จะได้กลับมานะ เพราะไพ่อื่นๆเนี่ยมันดีหมดเลย เราจะไม่มองว่า Hanged Man เป็นไพ่ที่เสียนะ เพราะมันต้องประประกอบกับพลังงานรอบๆด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมองไปด้านดีว่า Hanged Man มันหมายถึง การรอคอยที่จะประสบความสำเร็จ เนี่ยดูสิ เป็น The Sun เข้ามานะ มีความหวังอยู่ตรงข้างหน้า มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันทำมุมที่ดีกับคุณด้วยนะดาวอาทิตย์นะคะ ปัญหาของคุณคืออะไร ปัญหาของคุณคือ strength เนี่ยเห็นไหม สิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือความอดทน ห้าม เขาเรียกว่าห้ามใจเร็ว ห้ามใจร้อน ห้ามแบบอะไรเงี้ย ต้องเอ่อทำทุกอย่างด้วยด้วยปัญญา เห็นไหม มี infinity อยู่บนหัวเนี่ย strength หมายถึงต้อง strong ต้องเข้มแข็ง ต้องอดทนนะคะ เพื่อที่จะ แล้วก็ใช้ ปัญญาในการแก้ไขปัญหา ไม่ไม่ไม่ใช้อารมณ์นะ ทุกอย่างต้องต้องผ่านการคิดไตร่ตรอง ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม เราจะไม่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น นะคะ บางอย่างที่ต้องรอคอยก็ต้องรอนะ ลูกน้องบริวารก็ดีค่ะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดี เห็นไหม คู่ก็ดี หมายถึง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพียงแต่ว่างานที่คุณทำเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอย ไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินก็ตามนะคะ แต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จในที่สุดนะ มี The Sun เข้ามานะคะ มีคนให้การช่วยเหลือ เนี่ยเห็นไหมมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จเป็นไพ่ของความสำเร็จเข้ามาตั้งหลายใบ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คนวันอังคารท้อ เพียงแต่ว่าคุณจะต้อง ควบคุมอารมณ์ตนเอง ให้ให้มันซอฟที่สุด ใช้ ความคิด แล้วก็ใช้ปัญญาให้มากกว่าใช้อารมณ์ นะ อือพลังงานดีมากเลยค่ะ งานเงินความรัก ความรักก็ดีนะ เป็นสองถ้วยเข้ามา ทีนี้มาดูว่า จันทร์อยากแนะนำอะไรกับคุณในเดือนสิงหาคมนี้ โอ้อังคารกลับเข้าบ้านดีมากเลยพลังงาน New Moon in Libra ว้าว เขาเรียกว่า A new romantic cycle begin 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 เริ่มแล้ว ถ้าใครที่มีเอ่อเกี่ยวข้องกับความรักก็มีไพ่คู่รักเข้ามา เป็นเอ่อเวลาของ romantic cycle ใหม่ หมายถึงว่าความรักครั้งใหม่กำลัง เข้ามาสำหรับคนโสดนะ ความรักครั้งใหม่ของคุณกำลังเริ่มขึ้น เออ cycle ใหม่ ของความสัมพันธ์กำลังเริ่มขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเอ่อ เงินเรื่องความรักทุกอย่าง cycle ใหม่ ของการเริ่มต้นใหม่ New Moon เนี่ย in Libra แล้วเป็น Libra ด้วย Libra หมายถึงราศีตุลราศีตุลเป็นราศีของ คู่รัก คืออังคารเนี่ยเขาเรือนตรงข้าม คืออังคารเขาเป็นเจ้าเรือนราศีเมษ เรือนตรงข้ามก็คือราศีตุล เพราะฉะนั้นเมื่อจันทร์อยู่ในตุลน่ะ มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ romantic feeling เข้ามา เรื่องเกี่ยวกับความรัก เรื่องเกี่ยวกับ คู่ คู่ทุกอย่าง คู่เพื่อน คู่ปัตตนิ คู่สัญญา คู่อะไรก็ตาม ที่จะให้ผลดีกับคุณ แล้วก็ประสบความสำเร็จ นะคะ ดีงามมากเลย คนวันอังคาร สู้ๆนะ เอาละ นี่คือพลังงานของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้นะคะ เมื่อคลิปใหม่ๆมาจะได้ทราบก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย